เช่น เเขาจะให้หาว่า หนึ่งส่วนสาม บวกสองส่วนเก้า บวกสามส่วนยี่สิบเจ็ด บวกสี่ส่วนแปดสิบเอ็ด บวกห้าส่วนเจ็ดร้อยยี่สิบ สองร้อย เจ็ดสิบสามไปเรื่อยๆ สองร้อย สี่สิบสาม ไปเรื่อยๆถามว่ามีค่าเท่าไหร่ เคยเห็นแบบนี้ไหม อยู่ในช่วงประมาณปีสี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า แล้วก็หายตัวไป บางกระบอกโดนเอลี่ลักพาตัวไป แล้วยังไม่กลับมาเลยนะเว้ยหายไปยาวเลยนะเว้ยไม่รู้โดนกระทำชำเราหรือเปล่า จะบอกว่าเนี่ยข้างบนมันเพิ่มทีละหนึ่งใช่ไหมใช่ เขาเรียกว่าเลขคณิต และข้างล่างคูณสามใช่ไหม คือเลขาคณิต มันคืออนุกรมผสมข้างบนคือ ข้างล่างคือ ใช่ พี่อุ๋ยอะไรอย่างนี้ทำไงเนี่ย ข้างบนเพิ่มทีละหนึ่งเนี้ยข้างล่างเป็นเลขาโอ้ยงงพร้อมนะ พี่จะทำให้น้องดูแต่พี่ต้องใช้สามบรรทัด พร้อมยังเพราะถ้าน้อยกว่านั้นพี่ทำไม่ได้พี่ต้องสามบรรทัด วิธีที่หนึ่ง ก้อนนี้ทั้งหมด ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ใช่ไหม ให้ตัวนี้เท่ากับ x เข้าใจปะ x คือคำตอบที่เราอยากอะไร อยากรู้งั้นถ้าเจอ x เมื่อไหร่จบเข้าใจไหม เอาสมการทั้งหมดคูณสามเข้าไป มีใครรู้ไหมทำไมคูณสาม เพราะข้างล่างมันเป็นเลขา โดยการเพิ่มทีละสามจริงไหม แปลว่าถ้าข้างล่างคูณสอง ก็ต้องคูณสองถ้าข้างล่างคูณห้า ก็ต้องคูณห้าเข้าใจไหม เพราะฉะนั้นวิธีการดูว่าต้องคูณอะไรอ่ะขึ้นอยู่กับว่าข้างล่างเป็นเลขาแบบไหนถ้าข้างล่างเป็นเลขาแบบคูณสามเราก็จะต้องคูณสามอย่างเงี้ยทั้งสมการเข้าใจไหม คูณสามเพื่ออะไรรู้ไหมเงยหน้า หนึ่งส่วนสามคูณสามจะได้สามถูกไหม หนึ่งส่วนสามคูณสามจะได้สาม แล้วสองส่วนเก้าคูณสามจะเหลือสองอะไรพูดดิ สองส่วนสาม แล้วสามส่วนยี่สิบเจ็ดคูณสามเข้าไปมันจะเป็นสามส่วนเท่าไหร่ เก้า แล้วตัวต่อมาคือสี่ส่วนแปดสิบเอ็ดคูณสามเข้าไปก็จะเป็นสี่ส่วนเท่าไหร่ ยี่สิบเจ็ดลองบอกตัวต่อไปที่ห้าอะไร ห้าส่วนแปดสิบเอ็ดแล้วตัวต่อไปอ่ะ หกส่วนสองร้อยสี่สิบสาม ก็คืออย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเข้าใจไหม แล้วก็จับเท่ากับตัวเนี้ย คูณ สามเอ็กซ์ ไปด้วยจริงไหม จ๋า เออตัวแรกได้หนึ่งโทษทีได้หนึ่ง ก็คือเป็นงี้เข้าใจไหม เสร็จแล้วน้องดูนะ รู้ว่าทำไมพี่ต้องเขียนหนึ่งให้มันกระเถิบมาข้างหน้า เหตุผลพี่มีอย่างเดียวคือเขียนให้มันตรงแนวกัน พี่อยากให้ส่วนเดียวกันอยู่ตรงแนวกัน เพราะเดี๋ยวพี่จะเอาสมการนี้ ไปลบสมการข้างบน พร้อมยัง อีกที เอาสมการแรกคูณอะไรก่อน คูณสามทำไมต้องสาม เพราะข้างล่างมันคูณทีละสาม พอคูณเสร็จมันจะเลื่อนไปหนึ่งขั้น แล้วตอนนี้ก็เป็น สาม เอ็กซ์ แล้วจับตัวล่างลบตัวบน เอาทางขวาก่อน สาม เอ็กซ์ ลบ x เหลือกี่ x สอง x แล้วดู คนนี้มีคู่ไหม ไม่มี ไม่มีก็คือหนึ่งเข้าใจปะ คนที่สองช้าๆนะ สองส่วนสามเจอหนึ่งส่วนสามลบกันเหลือหนึ่งอะไร หนึ่งส่วนสามขอบใจมาก สามส่วนเก้าเจอสองส่วนเก้าเหลือหนึ่งอะไร หนึ่งส่วนเก้า สี่ส่วนยี่สิบเจ็ดเจอสามส่วนยี่สิบเจ็ดได้ หนึ่งส่วนยี่สิบเจ็ด แล้วห้าส่วนแปดสิบเอ็ดเจอสี่ส่วนแปดสิบเอ็ดก็ได้อะไร หนึ่งแปดสิบเอ็ดพี่บอกเลยพอละไปเรื่อยๆ ดูอนุกรมนี้ดิ หนึ่งไปหนึ่งส่วนสามคูณเท่าไหร่ เออ หนึ่งส่วนสามไปหนึ่งส่วนเก้าคูณเท่าไหร่ เป็นเลขายัง เป็นแล้วครับ นี่คือเลขาที่บริสุทธิ์ครับ เดี๋ยวก่อนนะอย่าเข้าใจผิด ตอนแรกเลขายังไม่บริสุทธิ์ พี่ต้องการเลขาที่บริสุทธิ์เท่านั้น กูไม่ใช่ผู้จัดการนะครับ เพราะฉะนั้นพี่ก็เลยต้องทำให้เป็นอย่างนี้ งั้นตอนนี้เราจะได้เลขาบริสุทธิ์แล้วจริงไหม พอเราได้เลขาบริสุทธิ์เสร็จโทษนะมีสูตรไหม มีเคยบอกไปแล้ว พูดดิ a หนึ่งส่วนหนึ่งลบ r เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยจะเท่ากับ a หนึ่ง ส่วนได้หนึ่งลบ r จริงไหม ซึ่งหนึ่งลบ r ก็คือหนึ่งลบหนึ่งส่วนสามจะได้สองส่วนสามต่อขึ้นไปได้สามอะไร สามส่วนสองแล้วถ้ามีใครสักคนบอกว่าตอบสามส่วนสองคนคนนั้นจะผิด เพราะสามส่วนสองคือกี่ x สอง x เพราะฉะนั้นน้องจะได้ว่าสามส่วนสองที่เราคิดออกมาซีกเนี่ย คือ สอง เอ็กซ์ ถูกปะ นั่นแปลว่าถ้าเราอยากได้ x เดียวเราต้องเอาสองไปหารสองเราจะได้ x ก็คือสามส่วนใคร สามส่วนสี่เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ x ตอบสามส่วนสี่ครับเข้าใจไหม เชิญครับ ยังไม่ได้ออกเอนทานในรอบแผ่นที่ผ่านมาเลยแม้แต่ครั้งเดียว